ล้างแล้วไม่หายนะครับทุกคนครับโค้ดตัวเดิมเด๊ะเลยครับผมแสดงเนี่ยเหมือนจะมี เครื่องรถจะสวิงขึ้นนะครับทุกคน engine หรือไฟโชว์รูปเครื่องก็หายไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK Channel นะครับวันนี้ก็ได้เวลาดีแล้วนะครับที่จะมาทำการแก้ไขไฟ Engine Show หรือไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นั่นเองสำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปเติมน้ำยาแอร์ด้วยตัวเองจะเห็นว่ามันโชว์ตลอดเวลาและรอบเครื่องยนต์ผมเนี่ยจะสูงนะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับเป็นตัว OBD2 Smart Gauge นะครับวันนี้ผมจะเอาลองมาสแกนดูว่ามันจะขึ้นโค้ดอะไรนะครับมาเรามาเริ่มสแกนกันเลยครับทุกคน ก็ไม่เคยใช้นะครับ แล้วผมก็จะไม่รีวิวนะครับเพราะว่ามีคนรีวิวเยอะแล้วนะครับ นี่ครับโค้ดที่ได้มาก็จะเป็น P0507 นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ใช่ช่างนะเดี๋ยวเราลองเลื่อนดูทีนึงนะครับเลื่อนไปขวาไปซ้ายลองดูว่ามีโค้ดใหม่ขึ้นมาไหมไม่มีนะครับทุกคนโชว์เพียงโค้ดเดียวเท่านั้นนะครับนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูข้อมูลใน Google นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันผมจะลงมาทำการแก้ไขให้ดูนะครับว่าแก้ไขยังไงสำหรับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้เช้าได้เลยครับ มาครับทุกคนมาดูกันต่อเลยนะครับ อาการที่เราเจอก็คือ จากการที่เราใช้เครื่อง OBD2 Smart Gauge วัดขึ้นมามันจะได้โค้ดมาเป็น P0507 นะครับผมก็ไปหาข้อมูลใน Google มานะฮะ ก็น่าจะเป็น อาการประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมพาดู เนี่ยครับ นี่คือได้โค้ดมาจากใน Google นะครับผม ก็ P0507 นะครับระบบควบคุมอากาศเดินเบา รอบสูงกว่าที่คาดไว้นะครับก็คือ ผมเดาว่าน่าจะเกี่ยวกับ ตรงช่วงปีกผีเสื้อนี่แหละฮะแต่ว่า คลิปก่อนหน้านี้ผมมีการทำแล้วนะครับผมทุกคนล้างปีกผีเสื้อเอยล้าง ตัวเซ็นเซอร์เดินเบาเอยอะไรพวกนี้ทำการล้างแล้วแล้วก็รวมถึง ตัว EGR ด้วยนะครับเราก็ทำการล้างแล้วแต่อาการมันยังไม่หายใครที่ดูคลิปผมมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่ามันขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผม เติมน้ำยาแอร์ด้วยตัวเองเนาะที่จะมีไฟรูปห้องเครื่องโชว์ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ คาดไว้ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกท่ออากาศเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่จากท่อ ตัว EGR ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ที่มันเข้าไป มาหาตัว เซ็นเซอร์มันนะครับ แล้วเราจะมาลองไล่ดูว่ามีการรั่วหรือหลุดตรงไหนหรือเปล่านะครับที่จะเกี่ยวกับตัวโค้ดเมื่อสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยครับผม เรามาดูกันว่า อาการ ที่เจอเนี่ยเราจะเริ่มเช็คยังไงผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วรถ ลองจับดูตามปลั๊กต่างๆก่อนนะครับทุกคน เนี่ยฮะเหมือนจะมี น่าจะใช่แหละครับทุกคน เวลาผมจับท่อตรงนี้ครับ ทุกคนไม่เห็น เนี่ยครับข้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามืออุดดูนะครับ เนี่ยทำให้เครื่องรถเราเหมือนจะดับ แต่พอปล่อย เครื่องรถจะสวิงขึ้นนะครับทุกคน ผมคิดว่าปัญหามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ คนมองเห็นเอง เนี่ยทุกคนมืดนิดนึงนะครับทุกคน ท่อนี้เลย ก็คือท่อตัวที่มันออกจาก EGR ตัวนี้นะครับ เพื่อส่งหมุนเวียนอากาศกลับเข้าไปใช้ใหม่กับตัวปีกผีเสื้อนะฮะมันจะว่ามาเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่ผมเช็คตรงนี้แล้ว ไม่หลวม แต่พอผมมาจับตัวด้านหลังนะฮะ ทุกคนฟังเสียงเครื่องดีๆนะครับ นะครับเครื่องรถจะกลับมาเดินรอบปกติรอบเดินเบาก็คือเดินปกติเลย เดี๋ยวลอง ปล่อยมือนะครับทุกคน เห็นไหมครับเครื่องยนต์มันจะสวิงขึ้นนะครับ เดี๋ยว ผมหาจุดรั่วได้แล้วเดี๋ยวผมจะ แคปภาพขึ้นมาให้ดูชัดๆนะครับผม มาครับทุกคนเราก็เจอแล้วนะฮะสาเหตุก็คือท่อ ตรงนี้แหละครับตรงที่มันออกจากตัว EGR วิ่งวนเข้าไปใช้ใหม่เข้าไปที่ปีกผีเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะคือท่อมันมีการแตกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆนะครับเพราะว่าอาจในวิดีโอมันค่อนข้างจะมืดนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำการอุดตัวนี้ ใช้มหาอุด <laughs> 2 ตัว อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับจะได้ซื้อกันถูกๆผมสั่งมาจาก Shopee นะตัวนี้ ตอนเรามาเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยนะครับเพื่อเตรียมอุดเนาะ โอเคครับ ตามที่รูปขึ้นเลยนะครับผมก็คือตัวนี้มัน มีการ รั่วก็เลยทำให้อากาศเข้าไปมากเกินไปนะครับก็เลยทำให้เครื่องมันสวิงขึ้นถึงแม้ว่าเราจะปรับที่ปีกผีเสื้อแล้วล้างแล้วล้าง ทุกอย่างครบหมดแล้วมันก็ยังมีอาการที่รอบสูงอยู่ สูงกว่า 1,000 รอบ นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาผสมตัวนี้ระหว่าง A กับ B เข้าหากันนะครับแล้วผมจะอุด เนาะอาจจะใช้เวลาผสมพักหนึ่ง กรรไกรก็ไม่ได้เอามานะครับทุกคน แบ่งสักครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะฮะ แต่คิดว่ามันเคยเอามาอุด ท่อน้ำประปาแล้วมันอยู่แข็งดีนะฮะก็เลย คิดว่าน่าจะพอปะได้ใช้ไปก่อนนะทุกคน แล้วมาดูกันว่าผมจะใช้ไปแล้วได้นานไหมนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าไม่อยู่ผมก็ต้องเปลี่ยน ตัวท่อใหม่นะครับ แต่ aveo มันค่อนข้างที่จะรื้อยากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องด้านตัวนี้นะฮะ เพื่อล็อกกับตัวท่อนะครับ โอเค ทางรอเราก็ผสม2ตัวเข้าหากันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนเดี๋ยวผมว่า ผมขอขยำตัวนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วกัน
ขย้ำไปเรื่อยๆครับผสมให้เข้ากัน นวดให้มันเข้ากันดีๆนะทุกคนมันจะได้แข็งแบบ อยู่ได้นานขึ้นเผื่อเราจะไม่ต้องซื้อใหม่อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีงบประมาณมีเงินเยอะอะไรพวกนี้มีช่างใกล้บ้านที่มีฝีมือก็แวะเข้าไปให้เขาเปลี่ยนได้เลยนะทุกคน
ทุกคนครับมันเริ่มจะติดมือผมแล้วนะครับผมขออนุญาตไปเอาน้ำเปล่าก่อนนะครับเดี๋ยวหยุดคลิปได้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวตอนที่ผมจะทำการปะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนอีกทีครับ นะครับทุกคนหลังจากที่เรา ไปได้น้ำมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมน้ำไว้ในฝานี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เข้ากันดีละเดี๋ยวผมจะลอง ปะดู ทำเป็นทรงนิดนึงนะครับ ก็จะแข็ง เหนียวติดมือเราด้วยครับทุกคน ก็เบื้องต้นจะทำให้มันแบนๆก่อนนะครับให้ได้ขนาดเท่ากับรูที่เราจะปะก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยทำการปะไปเนาะ แล้วก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับการปะตัวนี้ต้องปล่อยให้เครื่องรถเย็นก่อนนะทุกคนไม่งั้นท่อมันจะร้อนมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ทิ้งไว้สักพักนึงแล้วท่อเย็นแล้วนะครับผมถึงทำการปะ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอครับทุกคน กล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับผม เนี่ยนะครับ เราก็จะปะใส่ตรงแผลมันเลยนะครับ เวลาจับปะเราต้องใช้น้ำพึ่งนิดนึงนะครับเพราะมันก็จะเหนียวติดมือเรานะครับ คนเห็นไหมเอ่ยบังมือผมแน่ๆ <laughs> เนี่ยนะครับเราก็ทำการปั้นนะครับ แต่น้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ใส่มือให้ชุ่มไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับกล้อง ความมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ เอามา เนี่ยจะได้ชัดขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็ใช้น้ำป้ายลงไปนะครับทุกคน แล้วก็ทำการบีบ กดให้แน่นๆนะครับแล้วก็ให้มันอุดรูได้ทุกที่เลยให้มันแน่นๆปิดไปหมดเลยนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้มันรั่วอีกนะครับ พอมันเริ่มแข็งตัวแล้วนะครับผม พอเริ่มจะมีอาการหนืดๆแล้วนะครับให้ใช้น้ำเยอะขึ้นนะทุกคนให้มันลื่นๆข้างนอกผิวเปียกด้านนอกมันจะลื่น พอลื่นแล้วเนี่ยเราจะสามารถ ปั้นให้มันเป็นรูปสวยงามได้แล้วก็สามารถกดบีบให้มันอัดแน่นได้นะทุกคน ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะทุกคนน่าจะ เพราะว่ากดดูมันดูแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้มันแห้งก่อนนะทุกคนพอหลังจากที่แห้งเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยมาดูอาการเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่ารอบมันลงไหมยังมีโค้ดโชว์อยู่อีกหรือเปล่านะครับ โอเค เราลองมาดูใกล้ๆ ตรงนี้เลย นะครับก็คือทำการปัด ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้มันแห้งเนาะแล้วเราค่อยมาสตาร์ทรถดูกันว่า มันจะมีอาการสวิงไหมจะหายหรือเปล่าสำหรับจุดที่รั่วนะครับถ้าไม่หายผมก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะหายไหมแก้ตรงจุดหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ ครับทุกคนหลังจากที่ผมทิ้งไว้พักหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็ ยังไม่แข็งนะครับแต่ว่าถ้าจะรอต่อไปก็คงจะหลายนาทีอยู่น่าจะประมาณชั่วโมง2 <laughs> ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ผมทำการ โปะเข้าไปแล้วเนาะ มหาอุดหรือว่า epoxy นะครับชื่อจริงๆแล้วคือ epoxy นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการจะเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างผมนะฮะกรณีนี้การเปลี่ยนท่อผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันมีน็อต อยู่ด้านล่างอีก2ตัวถ้าเราจะทำการเปลี่ยนท่อตัวนี้เราต้องรื้อกล่องนี้ออกมาทั้งหมดเลยยกออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เรามาลองกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะ โอเค เดี๋ยวโอ้นี่หาไม่เจอทุกคน <laughs> ก็ประกอบปลั๊กไฟทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวไปสตาร์ทรถกันดูครับ เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมเช็คนะฮะว่าเราลืมกุญแจลืมอะไรไว้หน้าในภายในห้องเครื่องหรือเปล่านะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค โอ้ รอบนิ่งครับทุกคน โอเคแล้วครับ ผ่านครับทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ารอบ เดินเบาจะลงมาอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันนะครับอยู่ประมาณ800นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ปกตินะครับของรถ เมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะทำการอุดนะ มันก็อยู่ที่ประมาณพันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือไฟ engine หรือไฟโชว์รูปเครื่องนะหายไปแล้วนะครับทุกคน โอเคก็น่าจะพอใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับรอบเครื่องเดินเป็นปกติแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองจับไปตัวท่อตรงที่ผมอุดนะครับ อ้าวไม่มีปฏิกิริยาตอบรับแล้วครับทุกคนก็คือนิ่งแล้ว แสดงว่าแก้ปัญหาตรงจุดนะครับ อีพ็อกซี่ไม่กี่บาทนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าผมสั่งมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆต่อไปข้างหน้านะครับ และต้องขอขอบพระคุณคุณฮวกนะครับที่ส่ง OBD2 สมาร์ทเกจ มาให้ผมทดลองใช้ในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถจักรยาน ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะครับผมแนะนำให้เข้าไปดูในร้านของคุณฮวกใน Shopee นะครับ ร้าน 3795 BIKE นะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งจักรยานไม่ว่าจะเป็นสูบหรือเป็นที่ใส่ขวดน้ำล็อกกับจักรยานนะครับ มีมากมายหลากหลายรุ่นลองเข้าไปเลือกไปชมกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ